ผมเนี่ยรักเมียมากนะครับ ผมเห็นผู้ชายคนอื่น ซื้อของหรูหราให้ภรรยา ตัวผมเองไม่ใช่คนที่มีรายได้เยอะ แต่ผมก็อยากเซอร์ไพรส์เมียด้วยสิ่งของดีๆบ้าง ผมเลยซื้อลู่วิ่งไฟฟ้าให้กับ MadamPam ผมมั่นใจได้เลยว่าเมียผมต้องชอบ ผมต้องรักผมเป็นอย่างมาก ผมมั่นใจแล้วว่าถ้าเมียผมเห็นเมียผมต้องกรีดร้องด้วยความสุขจริงไหมจ๊ะลูกๆ เจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าผัวมีเซอร์ไพรส์รออยู่ <laughs> เมียจ๋ารีบๆทำเร็วๆนะจ๊ะ
เซอร์ไพรส์อะไรอีก
เธอต้องดีใจจนน้ำหูน้ำตาไหลได้แน่
โอ้ยเยี่ยวราดน้ำตาเล็ดเลยเหรอ ที่นอนเขาสบายไหมคุณ
นี่มันของแม่พ่อซื้อมาให้แม่ไม่ใช่ซื้อมาให้พวกเอง
สรุปไม่ใช่ของแม่ค่ะ ของหนูนะลูกนะ happy เนาะแม่ยกให้ค่ะ
ว้าว และนี่แหละครับคือของที่ผมเอามาเซอร์ไพรส์เมีย เป็นไงจ๊ะเมียจ๋าของที่จะซื้อมาให้เซอร์ไพรส์ไหมจ๊ะ
เอาตีนเขี่ยได้ไหมคะ
เขี่ยไปเหรอจ๊ะ
ก็ไปอยู่นะคะ คืออะไรอ่ะ
นี่คือลู่เดินออกกำลังกายเหมาะกับคนที่ล้มบ่อยอย่างเธอเหลือเกิน
ใส่รองเท้าส้นสูง แล้วมันยังล้ม เราก็ต้องเดินบนส้นสูงเพื่อที่จะได้ไม่ล้ม ถูกป่ะ
ใช่
กินไปเดินไปกูผอมน่าดูเลยเนาะ
พร้อมจะ test ไหมจ๊ะเมียจ๋าว่าเธอชอบแค่ไหน จับมือฉันไว้เดี๋ยวล้ม
ไม่เห็นไปเลย
บอกว่าเดี๋ยวล้มเอ้า
ซ้อมลงก่อน
เ
นี่คือแผน
ดี๋ยวจะล่วงแล้วเนี่ยจะล่วงแล้ว
อ๋อ ต้องเดินก้าวแบบนี้เหรอ ใส่รองเท้าส้นสูง
ดูพื้นดูพื้น
ใส่รองเท้าส้นสูง แต่ต้องรีบเดิน อย่างนี้ใช่ไหม กายภาพบำบัดอย่างนี้เหรอ
จะล่วงแล้วนั่นน่ะเห็นไหม
เนี่ย เห็นปะ วิธีฆ่าเมีย จะเอาสมบัติใช่ไหม
สวยจังเลยเดี๋ยวเดินยังสวยเลย
ซ้อมเดินบนแคทวอล์ก
เป็นไงจะชอบไหมจ๊ะ
ไม่
งั้นลองตัวนู้นไหมจ๊ะ
ตัวนี้เหรอ หมายถึงแมวหรืออะไร
ลู่วิ่งเนี่ย
ก็ยิ่งไม่ชอบเลย
ทำไมอ่ะ
สีดำไม่สวย
แล้วนุสวยใช่ไหมจ๊ะสีขาวมีสีสามสีด้วย
อุบาทกว่าเดิมอีก <laughs> รู้ไหมข้อดีของอันนี้คืออะไร แมวชอบ
<laughs>
พากูไปเดินห้างเถอะ
เอ้าแล้วไม่ชอบเหรอจ๊ะผูอุตส่าห์ทำดีให้ฉันเห็นคนอื่นเนี่ยเขาซื้อกระเป๋าซื้อรถซื้อบ้านให้นี่ฉันซื้อเครื่องออกกำลังกายให้เลยนะ
ฉันรู้สึกว่าฉันอยู่อย่างนี้ฉันก็มีความสุขดีแล้ว ใส่ส้นสูงเดินเล่นอย่างนี้แหละ
ลองไหมลองไหมแบบเร็วๆนี่เร็วๆเร็วๆ
แค่เมื่อตะกี้ระดับแรกกูก็ใกล้ตายแล้วค่ะ ต่อไปนี่คืออวสานเลยนะคะ สู่ขิตเลยนะคะคุณวิทย์
นี่ไงตอนนี้ไงเนี่ยเห็นไหมเร็วแล้ว
เหรอ ฉันว่าอันนู้นน่ะระยะทางมันดีกว่านะ อันนั้นมันยาวกว่า นี่สั้นเกินน่ะ
หรอ
แล้วสีทุเรศมากเลย อย่าดูสิ มีแถบ3สี มึงจะมี3สีเพื่ออะไร สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สีดำเนี่ย เพื่อ
สรุปไม่ชอบหรอ ไม่ดีใจหรอ ไม่ถูกใจหรอ
ไม่ ซูชิถูกใจไหมลูก ซูชิบอกแม่สิ ซูชิถูกใจไหมครับเด็กดี
รู้ไหมความฝันของฉันคืออะไร
ความฝันเธอคือ
เอาลู่วิ่งสองอันนี้ประกบกันแล้วเราก็ออกกำลังกายไปพร้อมกันข้างกัน
ขอให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ วันนี้ดิฉันไม่พร้อมค่ะ ไม่อยากจะเป็นอัมพฤกษ์ก่อนอายุ 50 นะคะ